สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับผม
Liverpool line up today. Number 32,
วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอล
Joel Matip. Number 4, Virgil van Dijk.
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับประจำฤดูกาล
Number 26, Andrew Robertson.
2018 ถึง
Number 3,
2019 นะครับผม ก็เป็นรอบ
Fabinho.
8 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับเป็นการพบกันระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทีมปอร์โต้นะครับ
Number 5, Georginio Wijnaldum. Number 11, Mohamed Salah. Number 9,
ทีมจากประเทศโปรตุเกสนะครับผม
Roberto Firmino.
ซึ่งคู่นี้ครับแข่งจริงก็คืนวันอังคารที่
And number 10,
9 เมษายนนะครับเวลา
Sadio Mane.
02:00 ตรงครับเพื่อนๆสาวกหงแดงทุกท่านก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับผม การจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับ ผมตั้งค่าให้ AI แข่งกันเองครับแล้วก็มีผมเปิร์นาเวงเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมเปิร์นาเวงก็ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าจับตามองอีกคู่หนึ่งครับคู่นี้ เพื่อนๆรักใครเชียร์ใครชอบใครหรือว่ามีคำแนะนำยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับผม ก็รับชมคุณนี้ครับเพื่อนๆก็ลืมกด Subscribe ช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเวลาคลิปใหม่ลงจะแจ้งเตือนให้เพื่อนทราบก่อนใครๆเลยนะครับ ทั้งสองทีมครับก็ทำการสัมผัสมือก่อนลงสนามนะครับผม วันนี้กองหลังของปอร์โต้นี่มีเปเป้ปอประมุกนะครับผม โอ้โหซาร่านี่ต้องระวังตัวให้ดีนะครับ มีโอกาสโดนเก็บได้นะครับผม และนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ครับว่านัดแข่งจริงจะมีใครลงบ้างครับนี่ผมก็จัดตามที่ผมชอบนะครับ เป็นการรับชมก่อนการแข่งขันจริงนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมของจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่ง ทีมเยือนครับ FC Porto นะครับถ้าผมบรรยายชื่อผู้เล่นของปอร์โต้ผิดพลาดยังไงก็ ขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ เอาละครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกครับระหว่างลิเวอร์พูลกับ FC Porto ครับเริ่มต้นกันแล้วครับผม ก็เป็นฝั่งทางด้านเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกวันนี้ครับลิเวอร์พูลมาชุดเสื้อสีแดงเกงสีแดงครับถุงเท้าแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาครับลูกนี้ครับ เฟอร์มิโนก็ทักทายเบาๆก่อนนะครับ เหมือนถ้าเป็นมวยก็แย็บไปก่อน1หมัดนะครับ ปอร์โต้ครับพาบอลขึ้นมาวันนี้ปอร์โต้ครับมาชุดเสื้อตัวเก่งครับสี ออก ลายน้ำเงินขาวครับบุกจากขวาไปซ้ายลูกนี้เข้าเหลี่ยมของฟันไดเอาฟาบินโญ่พลาดวันนี้ยิงเบาๆครับ เบเกอร์บอกสบายสบายครับพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะครับผมมาตีฟ มาที่ฟาบินโญ่ย้อนที่มาตีฟ อาโนครับ วันนี้ลิเวอร์พูลเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับในนัดแรกซึ่งลิเวอร์พูลแน่นอนครับว่าวันนี้ เป็นไปได้คือพยายามอย่าเสียประตูในบ้านโดยเด็ดขาดนะครับเพราะกฎ away goal นี่ทำหลายทีมน้ำตาร่วงมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ปอร์โต้ได้บอลมาฟิลิปเป้อ้าวเกต้าดักบอลได้นะที่บอยดุมทางขวามีซาร่าขอบอลเลือกทางมานี่ครับโอ้โห ฟิลิปเป้ครับวันนี้คิดไม่ออกเตะออกข้างเลยครับ เจเกนคอปครับวันนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าคู่นี้คือลิเวอร์พูลนี่ค่อนข้างเป็นต่อครับ แต่ก็ไม่แน่ครับลูกบอลกลมๆข้างในมีลมนะครับ เอาครับเกต้าสับขาหลอกย้อนมาที่อาโนยังไม่เปิดมาที่ไวดุมซัดด้วยขวาลูกนี้บอล ฉลับออกข้างครับเอ้ยออกหลังครับผมฉลับหรือเปล่าจังหวะนี้ภาพช้าครับ โอ้ไม่โดนใครนะครับตรงนี้ ลูกตั้งเตะครับจากหน้าประตูของทางฝั่ง ปอร์โต้ครับคาซิยาครับผู้รักษาประตู ปอร์โต้นี่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ล่าสุดก็ตอนเมื่อมูรินโญ่คุมนะครับ ปี 2004 นะครับผมจำได้ครับปีนั้นเป็นปีที่ ปอร์โต้นี่ ชนะแมนยูครับแล้วก็ได้แชมป์ไปรู้สึกชนะแมนยูรอบ 4 ทีมนะครับรอบทีมสุดท้ายตอนนั้นผมจำได้ว่า ลูกผมเพิ่งเกิดนะครับตอนนั้นอยู่ไฟนะครับอยู่ไฟเฝ้าเอ้าลูกนี้ชนเสาโอ้โหเกือบไปครับแม่ ฟาบินโญ่ต้องเตะทิ้งออกหลังนะครับวันนี้ ก็มีอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็แข่ง หลังจากคู่นี้1วันครับก็เป็นคู่ระหว่างแมนยูพบบาร์เซโลนานะครับผมซึ่งคลิปคู่นี้ผมก็ทำด้วยเหมือนกันครับเพื่อนๆก็รับชมกันได้นะครับ ลูกเตะมุมของปอโต้ครับลูกนี้สั้นหรือเปล่า ไหลสั้นครับนี้ เปิดเข้ามาครับฟันไดหม่งไว้ได้ครับจังหวะสวนลิเวอร์พูลเอาครับมานี่ยังไงคนเดียวมานี่ยังไงดึงจังหวะสวยครับให้มาที่แอดูโรเบสันเอาจ่ายบอลพาปอโต้ดักได้ เอาจังหวะนี้ยังไงครับเชซุสมาที่จริงๆจังหวะนี้ครับ อ่านว่าอะไรครับโซอาเรสหรือเปล่าคนนี้ สัตว์ด้วยขวานี้ครับ น้ำหนักดีครับแต่ทิศทางไม่ได้ครับผม เบเกอร์ครับสาดยาวขึ้นมานะครับ โอ้ตอนนี้รูปเกมนี่เป็นทางฝั่งปอร์โต้ครับที่ได้บอลมากกว่าตอนนี้ เจซัสครับมาที่มาเลกาครับยังไม่ผ่านฟันได้จังหวะนี้ลิเวอร์พูลได้บอลมาไวดุมมาที่มาติฟ ไหลมาที่ฟาบินโยเลือกมาทางขวาที่ซาร่าคืนฟาบินโยทางซ้ายสุดมีครับจังหวะนี้ไวดุมเลือกมาที่เฟอร์มิโนเอาจังหวะนี้ยังครับ ปอร์โต้ เฟอร์มิโนไหลที่มาเน่ซัดด้วยซ้ายลูกบอลเหินข้ามคานออกไปครับผม โอ้โห คู่นี้นี่ใครชนะก่อนนี่ถือว่าเล่นสบายเลยครับ ในนัดที่2ยังไงลิเวอร์พูลนี้ต้องชนะก่อนนะครับเพราะว่าแมตช์หน้านี้ต้องไปเยือนที่โปรตุเกสนะครับที่บ้านของปอร์โต้ครับ เอล่าครับย้อนที่ฟิลิเป้ มาริก้าออกมาทางด้านขวา ปอร์โต้ครับวันนี้มาเล่นเคาะบอลสั้นนะครับ ค่อยๆให้บอลเท้ากับเท้าตรงนี้ ซัวเรสจะไปเองครับนี้ไม่ผ่านครับลิเวอร์พูลได้บอลมาครองฟาบินโญ่ครับอ้าวทำบอลเสียแดนตัวเองครับ จังหวะนี้ยังไงครับไหลมายิงครับติดฟานได เอล่า จะเปิดมาติดโรเบร์ตสัน มาตีฟครับวางยาวมาครับที่มาเนี่ยบอลลงครับให้มาที่เกต้า ทางขวามีครับเกต้าให้มาที่ฟาบินโย ครับไวนาดุมออกทางขวาที่ซาร่าจังหวะนี้ไหลต่อมาที่เฟอร์มิโน่ครับนี่เอายังไงครับ เปเป้ปอมูครับเตะเคลียร์ทิ้งออกมา ลิเวอร์พูลยังได้ครับตอนนี้อาโนครับเติมเกมขึ้นมาแล้วจังหวะนี้อาโนพาบอลไปยาวๆโยกหนึ่งที่ถึงเส้นหลังจังหวะนี้เปิดเข้ามาเสาสองครับมานี่เอายิงสวนนะจังหวะนี้โอ้โห ถึงกับโมโหตัวเองครับซาดิโอมาเน่ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วนะครับ คาซิยาสครับไหลที่ฟิลิปเป้ ครั้งหนึ่งเอล่าครับเบิร์นมาทางขวาเอล่า เอาจังหวะนี้ปอโต้ครับซัวเรสเอาฟาบินโยตัดได้ฟาบินโยให้มาที่เฟอร์มิโนไวนาดุม เอาจังหวะนี้มานี่ครับพาบอลกระชากยาวๆมาตัดเข้าในจังหวะนี้โดนแย่งบอลไว้ได้ครับ วันนี้นะครับปอโต้นี่ถือว่ายังทำผลงานได้ดีครับยังไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นนะครับอเล็กเทเลสมาที่ซัวเรส โอ้นี่ฟาบินโยถือว่าตัด จังหวะเกมลุกของทางปอโต้ได้ดีครับวันนี้ ครับซาร่ายังไงครับซาร่าจี้เข้ามาฟาบินโยต่อมาเฟอร์มิโนไหลมายิงด้วยซ้ายเกต้าครับ ลูกนี้คาซิยาสครับรับบอลไว้ได้ครับ ลิเวอร์พูลครับพยายาม pressing ตั้งแต่แดนของปอร์โต้นะครับตอนนี้ อ๋อครับตอนนี้ผู้ตัดสินครับทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกครับ3 นาทีนะครับผม
There will be a minimum of 3 Minutes of added time.
มีเทาครับให้มา เจซุสครับ เอาครับยังไงจังหวะนี้ยังบอลคุกคิกอยู่ครับตรงนี้เอายังได้ครับแก้บอลมาสวยครับสำหรับลิเวอร์พูลเกต้า ยกมาทางขวาที่ซาร่า อาโนเปิดเนี่ยผู้สินปอนวิดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกก่อนนะครับ การจำลองแมตช์คู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับปอร์โต้ครับครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่0-0นะครับผม เอาละครับพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังนะครับ เอาละครับผมครึ่งหลังเริ่มเกมแล้วตอนนี้ ก็เป็นทางปอร์โต้ครับเริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับ ต้องดูครับว่าเจเกนคอปครับจะแก้แผนในครึ่งหลังอย่างไรนะตอนนี้รูปเกมในครึ่งแรกนี่ค่อนข้างสูสีครับสำหรับทั้งสองทีม ทั้งคู่ครับก็พยายามเล่นบอลกันอย่างระมัดระวังครับตอนนี้เอาครับจังหวะนี้เฟอร์มิโน ให้ทางขวาที่ซาร่า จะเบิ้ลมาที่เกต้าครับโดนทางปอร์โต้ดักบอลได้ครับตอนนี้บอลอยู่ที่ฟิลิปเป้ครับ เนล่าฟิลิปเป้ มีเทา ให้มาที่ มาเลกาครับโซเลสเอาโดนตัดได้ครับปอร์โต้ ลิเวอร์พูลนี้ก็ค่อนข้างขึ้นเกมลำบากครับโดนทางปอร์โต้นี่ pressing เหมือนกันครับในครึ่งหลัง ฟาบินโยครับไวอาดุมจ่ายตรงนี้ก็ติดครับ เอาจังหวะนี้เติมเกมมาทางซ้ายครับอเล็กเทเลสดึงจังหวะครับจังหวะนี้ ให้ทางซ้ายต่อครับเปิดมาฟานไดมงไว้ได้ครับไวดุมมงย้อนที่ฟาบินโย อาโน ไหลต่อที่ซาร่าเอาครับซาร่า ต้องให้มาที่ไวนาดุมคืนซาร่าครับเอาซาร่าครับ ซาร่ายังไงครับไหลต่อมาที่ไวนาดุมครับไวนาดุมเปิดเข้ามานี่คาซิยะพุ่งรับไว้ได้ผม โอ้โหประสบการณ์แกนี่เหลือกินจริงๆครับสำหรับอีเคคาซิยะนะครับ โซอาเรสนะครับผม เปเป้ปอประมุกครับโอ้โห แค่ชื่อนี้ก็น่ากลัวแล้วสำหรับเปเป้ปอประมุกนะครับ ครับโซอาเรสจังหวะนี้เจ้า พาบอลฝ่าเข้ามาครับลิเวอร์พูลตัดบอลมาได้ เอาจังหวะนี้ครับลิเวอร์พูลมาครับ จังหวะนี้ได้ลุ้นไหมซาร่าครับดึงจังหวะนี้ให้มาที่เกตาซัดด้วยซ้ายโอ้ลูกนี้ครับแม่บอลฉลับออกหลังครับ โอ้ย
Substitution for the visitors. Coming off the pitch,
ยังไงครับต้องดูภาพช้าจังหวะนี้ครับยิง
number 10, Oliver Thomas.
ด้วยซ้าย
To be replaced by
โอ้โห โดนหน้าครับ
number 22,
คาซิยะก็ยังเสือกเซฟได้อีกครับผมโอ้โหสุดยอดครับ
Daniel Perez.
เอาครับอาโนเปิดมากลางประตูครับ โรเบิร์ตสันครับ มาที่เฟอร์มิโนต่อมาอาโนยิงปั่นครับนี้เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0 go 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 โอ้โหไวดุมครับนี้ยิงปั่นไซโป้ครับนี้โอ้โหเรียบร้อย1-0 ทีแรกนึกว่าไม่เข้านะครับนี่ครับจังหวะครับภาพช้า และไวดุมครับ ยิงแบบไม่จับแล้วปั่นตรงนี้ครับอีเคคาชาว่าโอ้โหลูกนี้บินไม่ถึงครับตรงนี้ พุ่ง เรียบร้อยครับ1-0ครับผม โหวิ่งไปดีใจกับเจเกนคอปเลยครับสำหรับ ไวนาดุมนะครับ นักเตะ จากทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ
Goal for Liverpool.
เอาครับตอนนี้ครับลิเวอร์พูลครับขึ้นนำ 1-0แต่ลูกเดียวนี่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับสำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ
Number 5, Georginio Wijnaldum.
ถ้าโดนตีเสมอมานี่โอ้โหมีเฮแล้วงานนี้ ที่แน่คือพยายามจะเสียประตูในบ้านก็พอครับ ลูกเตะมุมของปอร์โต้ครับเอาครับโซอาเรสครับโดนถอดออกครับ ส่งใครลงมา สักครู่นะครับ ลูกเตะมุมครับผม เทเลสเปิดมานี้ไม่มีครับซาร่ามงไว้ได้ครับปอร์โต้ครับตอนนี้ได้บอลอยู่ทางด้านซ้ายเทเลสเปิดเข้ามาฟานไดอีกแล้วตรงนี้มงสกัดไม่ได้ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของทางทีมเยือนปอร์โต้ครับ ปอร์โต้ครับเล่นสั้นหรือเปล่าครับเปิดมากลางประตูมงนี้ครับอานุยังไงโรเบร์ตสัน มาตีครับเตะออกข้างไปแล้วครับตรงนี้โอ้โหเกือบไปครับลิเวอร์พูล ครับตอนนี้ครับปอร์โต้นี่เริ่มทำเกมกดดันใส่นรับของลิเวอร์พูลตอนนี้ เปิดเข้ามาครั้งหนึ่งครับ เป็นไงจังหวะนี้เกือบไปครับ ครับมิวเนอร์ครับลงมาใหม่ครับมิวเนอร์โยนมาให้มาเน่ไม่ถึงนะครับ ปอร์โต้ยังได้ครองบอลอย่างต่อเนื่องตอนนี้จังหวะนี้เติมเกมขึ้นมาครับ นีเทาเปิดมาฟานได้หม่งไว้อีกแล้วเอาจังหวะสวนลิเวอร์พูล อ้าวโฟบิโน่ครับรีบหน่อยจังหวะเมื่อสักครู่นี้ มินิเทาครับมาที่บาฮิมี่ เจซุสครับ เจซุสอีกครั้งหนึ่ง เอาจังหวะนี้เฮล่าโดนมิวเนอร์แย่งบอลได้ครับเอาครับมาเน่ปล่อยแล้วดักมาจ่ายต่อที่ไวดุม ไหลต่อที่เฟอร์มิโน่ครับโอ้โหตรงนี้เฟอร์มิโน่ยังไม่พร้อมเล่นบอลนะครับแม่ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเหมือนชะลอเกมไปเยอะนะครับ เอาครับซาร่าไวนาดุมย้อนที่ฟาบินโญ่ครับคืนในที่ซาร่าด้านขวาอาโนเติมเกมไม่เติมครับ ซาร่าให้มาที่ฟาบินโญ่ฟาบินโญ่สับขาหลอก2ที่3ที่ไหลที่เจมิเนอร์คืนที่ฟาบินโญ่ออกมาทางซ้ายสุดที่มาเน่ซัดได้ขวาครับติดนี่เท้าตรงนี้ บอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่ม ของลิเวอร์พูล
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 3,
เอาครับฟาบินโญ่โดนถอดออก
Fabinho,
ครับวันนี้
to be replaced by number 14,
แล้วก็ส่งจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงมานะครับ
Jordan Henderson.
โรเบิร์ตสันก็เปิดเข้ามาครับนี้ยังไงโอ้โหตรงนี้ครับปอร์โต้เคลียร์ทิ้งออกมานะครับ เฮนเดอร์สันมาที่มาติฟ มิลเนอร์ครับออกมาที่โรเบิร์ตสันเจมิลเนอร์ มาที่เฟอร์มิโนถอนมาที่โรเบิร์ตสัน ซาร่าจังหวะนี้ซาร่าเปิดเข้ามาฟิลิเป้มองเปเป้ครับวันนี้บอลโดนเปเป้ออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งครับ อาโนเปิดเข้ามากลางประตูครับเอนเดอร์สันส่งมามิลเนอร์ซัดด้วยขวาติดบล็อกของปอร์โต้ ปอร์โต้เตะทิ้งเคลียร์ออกมานะครับจังหวะนี้เอาครับปอร์โต้ได้บอล มาริก้าเอาจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าครับเฟอร์นันโดยังไง โอ้โหช้าวันนี้โดนฟันเอ้าโอ้โหเกือบไปครับแม่ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับตอนนี้ครับ มานี่ครับให้มาที่มิลเนอร์ยกจังหวะนี้สวยครับเฟอร์มิโนครับทันไหมจังหวะนี้ ไม่ทันครับผม
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
ผู้ตัดสินครับทดเวลาบาด เจ็บการแข่งขันครั้งนี้ 3 นาทีครับ
added time.
แล้วก็เปลี่ยนตัวครับถอดไวรุ่มพอครับแล้วก็ส่ง
Substitution for Liverpool
เชอร์ดานชาคิรี่ลงมานะครับผม
coming off the pitch, number 5, Georginio Wijnaldum, to be replaced by
ลูกตั้งเตะครับของปอร์โต้จะทันไหมครับ
number 23, Xherdan Shaqiri.
แต่ดูแล้วไม่น่าทันนะครับผม มีเท่าไอทีเอล่ะ ปอร์โต้ครับแค่เคาะบอลเวลาก็จะหมดแล้วตอนนี้ เอาครับจังหวะนี้ปอร์โต้ข้างซ้ายครับมาเลกาเปิดมายังไงโรเบิร์ตสันขโมงไว้ได้ มานี่เก็บบอลเอาแล้วครับผู้ตัดสินปอนวิดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ การจำลองแมตช์ระหว่างลิเวอร์พูลกับปอร์โต้ครับก็เป็นทางลิเวอร์พูลครับเฉือนชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับผม ทำให้แมตช์แรกชนะไปก่อน1-0นะครับก่อนที่จะไปกันพบกันอีกนัดหนึ่งที่บ้านของปอร์โต้นะครับผม ส่วนวันนี้ครับกับผมเปิ้ลนาเวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ